สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเอมาพาทุกท่านนะคะมาพบกับรถขวัญใจนะคะ รถ muscle car สายเลือดอเมริกันแท้นะคะ ตัวนี้สำหรับ Mustang ตอนนี้มากันแล้วนะคะ เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มากันเป็นฝูงแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจและรอที่จะขี่ม้ากัน เชิญชวนค่ะ วันนี้นะคะ มาค่ะ มาขี่ม้ากันค่ะ วันนี้นะคะสำหรับตอนนี้นะคะ วันนี้ที่เรามาโชว์กันทั้งหมดนะคะ ก็คือรถที่มีพร้อมรับได้เลยนะคะสำหรับ Mustang นะคะ สองพันยี่สิบ แรงม้าใหม่ ม้าป่าพันธุ์ใหม่ไฟแรงสูงอย่างที่เอเคยบอกทุกๆท่านนะคะว่าตัวรถปี สองสิบ แรงม้าจะเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบ แรงม้านะคะ จะเป็น สามร้อยสามสิบ แรงม้า พร้อมด้วยชุดแต่งของเขานะคะ จะเป็นตัวชุดแต่งตัว High Performance ค่ะค่ะนะคะ ก็สำหรับคันนี้ค่ะ พร้อมที่จะให้มาจับจองแล้วนะคะ เป็นสีแดงนะคะสำหรับ Mustang นะคะ และสีส้มค่ะ มีให้จับจองแล้วนะคะ และสีเขียวนะคะ ก็มีท่านเจ้าของแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ย แต่สีเขียวเราจะมีเข้ามาอีกนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะสำหรับสีเขียวที่จะมีเข้ามานะคะ มันจะมีมาพร้อมกับเบาะ Recaro ค่ะ และมันจะมีอีกรถหนึ่งเข้ามานะคะ ก็คือเป็นรถพิเศษที่มีช่วงล่างนะคะ เป็นตัวช่วงล่างไฟฟ้านะคะ แบบตัว ห้าจุดศูนย์ เลยนะคะ แล้วก็มีเบาะ Recaro มาด้วยนะคะ ท่านใดสนใจทักทายกันมาได้นะคะสำหรับรถที่เข้ามาเป็นช่วงล่างนะคะ ตัวไฟฟ้าและเบาะ Recaro จะเข้ามาเป็นเดือนหน้านะคะ ท่านใดสนใจทักทายกันมาได้ค่ะ เป็นยังไงคะ เท่ไหมคะ รถก็เท่แล้วนะคะ ก็นิดนึงค่ะ ออกเป็นสไตล์แบบคาวบอยนะคะ เล็กๆค่ะค่ะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเมื่อครู่นี้คงได้ยินคำรามกันบ้างแล้ว เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ยินใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอคำรามกันอีกรอบนึงค่ะ สาม สอง หนึ่ง เอาละค่ะ หยุดค่ะหยุดหยุดค่ะหยุดหยุดหยุดอ่าละค่ะทีนี้เดี๋ยวพามาด้านนี้นิดนึงนะคะ วันนี้เราจริงๆจะไลฟ์กันข้างนอกนะคะ จะได้เห็นกันแบบเต็มๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยพากันขึ้นมาอยู่ข้างบนกันนะคะอ่านี่เลยนะคะก็สายเลือดอเมริกันเช่นกันนะคะสำหรับตัวเชฟนะคะ Camaro ค่ะคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นคันสุดท้ายแล้วนะคะที่ผลิตออกมาเป็นพวงมาลัยขวา คันนี้เป็นเครื่อง หกพันสองร้อย วี แปด นะคะ สี่ร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะคะศูนย์ถึงร้อยภายในเวลาเพียงแค่ สี่ วินาทีเท่านั้นสำหรับเจ้า Camaro ซึ่ง Camaro กับ Mustang เนี่ยมันเป็นคู่ปราบกันมายาวนานนะคะ ยาวนานมากกันมาหลายสมัยแล้วนะคะสำหรับตัวนี้เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งหก หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าห้าห้า และตามมาด้วยตัวนี้นะคะ Camaro ติดติดเลยค่ะ หนึ่งเก้าห้าหก นะคะ ตามมากันติดติดแล้วก็ผัดกันสำหรับตัวแรงนะคะ ตัว จี ที นะคะ กับตัว Camaro นะคะ ก็ ต้องบอกเลยค่ะว่า มันเป็นรถที่ผัดกันชนะ ผัดกันแพ้ ผัดกันชนะกันมาตลอดเวลา เพราะว่าเขาสร้างกันมาเพื่อ กินกัน เขาบอก Camaro เนี่ยความหมายมันนะคะ แปลว่ากินม้าค่ะค่ะนะคะ ที่เขาทำกันออกมานะคะ อันนี้อันนี้เอามาให้ชมนะคะ เพราะว่าคันนี้ไม่ได้ขายแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นคันสุดท้ายที่เป็นพวงมาลัยขวา เอก็เลยไม่ขายนะคะ คันนี้ขอเก็บเอาไว้ใช้เองก่อน และถ้าท่านใดอยากได้รอเป็นมือสองแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเอจะมาขายราคาดีๆให้นะคะ วันนี้ขอเอามาลอง คือมันเป็นคันสุดท้ายจริงๆ แล้วก็ชอบในเรื่องของความมันเป็นเครื่อง เอ็น เอ เสียงมัน Camaro นะคะ ก็เราต้องบอกก่อนนะคะสำหรับ Camaro นี่ก็ คันนี้เป็นตัวสุดคันสุดท้ายในประเทศไทยที่ผลิตออกมาเป็นพวงมาลัยขวา เพราะว่า Camaro นะคะ พวงมาลัยขวาผลิตที่ออสเตรเลียและเชฟที่ออสเตรเลียได้มีการ ปิดโรงงานแล้วนะคะ ยุติการผลิตแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ต่อไปนี้ถ้าใครรัก Camaro นะคะ จะต้องเป็นพวงมาลัยซ้ายเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจยังไงก็ ต้องพวงมาลัยซ้ายหรือรออีกขายคันนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไม่ขายค่ะนะคะ ขอชื่นใจกับเครื่อง เอ็น เอ เขาก่อนนะคะ เสียงมันไพเราะจริงๆ เมื่อคู่นี้ที่เราชมกันนะคะ จะเป็น เสียงรวมของม้าป่าหนุ่ม ตัวนี้และเจ้าปีศาจแดงปีศาจแห่งท้องถนนคันนี้ วันนี้อ่ะล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่ายังไงแล้ววันนี้เสียงตัวนี้มันชนะเลิศอยู่แล้วเพราะมันเป็นเครื่อง หกพันสองร้อย ตัวนี้จริงๆมันจะต้องเทียบกับตัว ห้าจุดศูนย์ จี ที ค่ะ และท่านใดที่บอกว่าอยากได้ตัวอ่า จี ที เมื่อไหร่ตัว Shelby นะคะ ตัว Shelby เนี่ยเมื่อไหร่จะเข้ามาต้องบอกก่อนนะคะ ตัว Shelby เนี่ยราคานะคะเอเช็คมาแล้วนะคะ ราคาเนี่ยอยู่ประมาณเกือบสิบล้านเลยเสียงอ่านะคะ อาจจะขออภัยค่ะ ติดขัดในเรื่องของอชุดไลท์นิดนึงนะคะ พอดีวันนี้ช่างกล้องตัวจริงไม่มานะคะ ถ้าภาพสั่นหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยนะคะ วันนี้เราใช้ ชุดไลท์แบบธรรมดาเพราะว่าปกติช่างกล้องก็จะถือชุดไลท์อันใหญ่แล้ววันนี้เราให้ เซลล์มาช่วยกันถือนะคะค่ะเอาละค่ะทีนี้เมื่อครู่นี้ก็บอกกันไปแล้วนะคะแล้วก็สำหรับ Mustang นะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะเอ๋บอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่า สองพันยี่สิบ แท้นะคะจะต้องเป็นแรงม้า สามร้อยสามสิบ แรงม้าเท่านั้นนะคะค่ะตัวนี้นะคะจะมาด้วย ชุดแต่งนะคะก็จะเป็น ที่ทำเพิ่มขึ้นก็คือกระจังหน้านะคะม้าจะอยู่ข้างนี้ค่ะ ได้ยินนะ ค่ะพร้อมด้วยนะคะก็จะมีตัวคาดนะคะตัวนี้ คาดสติกเกอร์นะมาและตามมาด้วยแม็กค่ะจะเป็นแม็กลายนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็สปอยเลอร์หลังค่ะ นะคะที่มานะคะแล้วก็ด้านท้ายค่ะ ค่ะทีนี้มาบอกกันนิดนึงนะคะว่ารถเนี่ยปี หนึ่งแปด นะคะปี หนึ่งเก้า ปี สองสิบ ดูกันยังไงนะคะปี หนึ่งแปด เนี่ยรถจะไม่มี exhaust mode นะคะถ้าปี หนึ่งแปด นะคะและเครื่องเสียงจะเป็น Trucker Pro นะคะถ้าปีเป็นปี หนึ่งแปด สดเลยแล้วกันแต่อาจจะเบาหน่อยนะคะเสียงสดค่ะก็ เมื่อครู่นี้นะคะก็บอกไปแล้วนะคะว่าปีนะคะรถปี หนึ่งแปด นะคะจะดูง่ายๆนะคะดูตรงที่ว่า รถปี หนึ่งแปด จะเป็นเครื่องเสียง Trucker Four นะคะและจะไม่มี Exhaust Mode แต่ถ้ารถปี หนึ่งเก้า ไปแล้วนะคะเครื่องเสียงจะเป็น บี แอนด์ โอ และจะมี Exhaust Mode ส่วนปี สองสิบ รถจะเพิ่มม้าขึ้นมานะคะเป็น สามร้อยสามสิบ แรงม้าพร้อมด้วยชุดแต่งตามนี้เลยค่ะเอาละค่ะอาดับเครื่องทำไมคะ ค่ะเดี๋ยวเมื่อครู่นี้นะคะที่ทุกคนได้ยินไปนะคะจะเป็นเสียงเขาเรียกว่าเสียงของรวมกันทั้งหมดเดี๋ยวเอกจะแยกให้ฟังนะคะว่าเสียง Camaro เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะคะและเสียง Mustang จะขนาดไหนแต่แน่นอนว่าวันนี้ถ้าเราเอาตัว Camaro คันนี้มาเทียบกับเจ้า สองจุดสาม เสียงคันนั้นมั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 นไพเราะกว่าแน่นอนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้า Camaro เครื่องขนาดนี้มันต้องเทียบกับตัว จี ที ค่ะแต่วันนี้เราให้ฟังกันนะคะฟังกันนิดนึงค่ะ ยังค่ะยังขอ Camaro ก่อนค่ะ ขอ Camaro ก่อนเอามาค่ะ ช่างกล้องมาทางนี้เสียงจะได้ได้ยินเพราะว่าเราใช้สด อ่ เอาละค่ะ นี่คือเสียงของ Camaro นะคะ เจ้าปีศาจแห่งท้องถนนค่ะ เอามาต่อค่ะ ขอ Mustang คันเดียวก่อนอาใส่ Exhaust Mode ยังคะ ใส่ Exhaust Mode ยัง ใส่หรือยังคะคุณสุรชากดสิคะ ลงมาค่ะ โอเค เอามาค่ะ พอแล้วค่ะ ค่ะ นะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเสียงเนี่ยมันโอ้ยมันสะใจจริงๆนะคะ ก็คือแน่นอนละค่ะว่าเขาเป็น muscle car ที่ขับแล้วได้เสียงเร้ารันจวนใจเลยนะคะ ขอสามคันพร้อมกันหน่อยสิคะ เอาละค่ะ ค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะนะคะ วันนี้ก็ฟังกันไปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราขอดูสักคันหนึ่งนะคะว่าดูภายในกันหน่อยนะคะสำหรับเจ้า Mustang ค่ะ มาขอสักคัน เอาคันส้มนี่ก็ได้มา คันนี้ว่างพร้อมขายนะคะค่ะ เอาละค่ะนะคะ วันนี้ก็ขออภัยจริงๆนะคะว่า เอ่อ นิดนึงค่ะนิดนึงนะคะเอาละค่ะถ้างั้นเดี๋ยวบอกทุกคนว่า มาขี่ม้ากันค่ะ มีรถพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทุกท่านพรุ่งนี้วันอาทิตย์หากไม่รู้จะไปที่ไหน มาหาเราได้ค่ะ AEY Auto Import มีรถพร้อมส่งมอบทันที เชิญชวนนะคะ มาขี่ม้ากัน ขี่ม้านะ อย่าโดดนะ โดดไปโรงพักนะคะ บ๊ายบาย นะคะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อาพาชมอ๋อเมื่อกี้บอกจะพาชมภายใน อ่าบ๊ายบายได้ไงเอาไปชมภายในก่อนค่ะ <laughs> ลืม นี่เลย นะคะ ก็ภายในนะคะก็จะมีเป็นเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ ค่ะ แต่ถ้าเป็นปี หนึ่งแปด ตรงนี้จะเขียนว่า Chakra โฟร์ นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเสียง Chakra โฟร์ บี แอนด์ โอ เนี่ยเครื่องเสียงมันจะเพราะมากนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอตัวใหม่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเพจนะคะ ที่จะเขียนว่า ตัวนี้นะคะ เป็นตัวชุดแต่ง สองจุดสาม แอล นะคะ High Performance นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ Exhaust Mode ซึ่งเราจะต้องปรับตรงนี้ ค่ะ นี่คือ exhaust mode นะคะ ตัวนี้คือตัวแรงค่ะ Rat Tag นะคะ ก็คือจะ quick นี่ก็จะเป็นโหมดเงียบนะคะ เอาไว้หนีหนีเมียเที่ยว เวลาเมียหลับแล้วตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะแล้วเมียหลับแล้วก็จะออกไปข้างนอกกลัวเสียงมันทำให้เมียตื่นแล้วก็กดเงียบไปเลยค่ะ แล้วก็หนีไปเที่ยวเลยนะคะค่ะ แล้วก็พอออกไปปุ๊บนะคะ เราก็ปรับโหมดตัวนี้เลยค่ะ Sport อ่าเป็น Rat Tag นะคะ ซึ่งเสียงมันก็จะดังนะคะ เฉพาะเสียงอย่างเดียวมันก็ทำให้สาวๆหันมาเหลียวมองแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราให้ชมกันคร่าวๆเท่านี้ก่อนเนาะ โอเค นี่ค่ะเชิญชวนค่ะ มาขี่ม้ากัน งั้นเราลากันเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายจริงๆแล้ว สวัสดีค่ะ